สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา
เรื่อง
การซักตากพับเก็บ การซัก ตากผ้า ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมการ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ตรวจดูสิ่งของที่ตกค้างในกระเป๋า เพื่อป้องกันสีตกใส่ผ้า ป้องกันสิ่งของเสียหาย ป้องกันการบาดเจ็บในกรณีสิ่งของนั้นเป็นของมีคม ตรวจสภาพเสื้อผ้าหากชำรุดเป็นรอยขาด ควรเย็บก่อนนำไปซัก มิฉะนั้นจะทำให้ผ้าขาดยิ่งขึ้น ตรวจดูรอยเปื้อนที่ซักออกยาก เช่น รอยเลือด น้ำมัน หมึก กาแฟ และอื่นๆ ต้องเอาออกเสียก่อนนำไปซัก มิฉะนั้นจะทำให้รอยเปื้อนที่เหลืออยู่ซักออกยาก แยกชนิดของผ้า ผ้าสีขาวไม่ควรซักปนกับผ้าสี แยกผ้าที่สกปรกมากและสกปรกน้อยออกจากกัน เพื่อซักผ้าสกปรกน้อยก่อน ขั้นตอนที่สอง วิธีการซัก ซักผ้าด้วยน้ำเปล่า เพื่อให้เหงื่อและฝุ่นพองตัวออก และทำให้ใยผ้าขยายตัว ทำให้ซักผ้าได้เร็ว และผ้าสะอาดยิ่งขึ้น ละลายผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้าลงในน้ำด้วยอัตราส่วนที่เหมาะสม โดยดูคำแนะนำบนฉลากข้างกล่อง ถ้าใช้น้อยก็จะทำให้ผ้าซักไม่สะอาด หรือถ้าหากใช้มากเกินความจำเป็นก็เป็นการสิ้นเปลือง และยังอาจทำให้ผ้าเปื่อยขาดเร็วเกินควรอีกด้วย นำผ้าลงแช่ไว้ประมาณ ห้าถึงสามสิบ นาที แล้วแต่คุณสมบัติของสารซักฟอก เริ่มซักบริเวณที่สกปรกมากก่อน แล้วจึงซักบริเวณอื่นจนทั่ว ซักล้างน้ำสะอาดสองครั้ง บีบผ้าให้หมาดแล้วจึงนำไปตาก การบิดผ้าจะทำให้ใยผ้าและตะเข็บเสียรูปทรงได้ ขั้นตอนที่สาม วิธีการตากผ้า กลับตะเข็บหรือพลิกด้านในออกตากทุกครั้ง เพื่อป้องกันสีซีดจางจากแสงแดด สะบัดผ้าหรือดึงให้ใยผ้าฟู และให้ผ้าเรียบไม่ยับย่น ตากตามรูปทรงของผ้า ดึงให้ชายผ้าเหลื่อมกัน ชายผ้าด้านสั้นอยู่เหนือลม เพื่อให้ผ้าแห้งเร็วขึ้น ใช้ไม้หนีบผ้าไม่ให้เลื่อนหรือหล่น เมื่อผ้าแห้งให้รีบเก็บป้องกันสีผ้าซีดจาง เกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำในการซักและตากผ้า การซัก ผ้าสะอาด โดยเฉพาะบริเวณจุดสกปรกมาก เช่นคอ ขอบแขน ไม่บิดผ้า ไม่แช่ผ้าค้างคืน การตาก กลับตะเข็บก่อนตากทุกครั้ง การพับและการจัดเก็บสิ่งของ การจัดเก็บสิ่งของมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ แยกประเภทของสิ่งของออกจากกันตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน สิ่งใดไม่จำเป็นให้แยกออกไป ทำความสะอาดพื้นที่ที่ใช้จัดเก็บให้สะอาดและถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ นำสิ่งของมาจัดวางอย่างเป็นระเบียบตามหมวดหมู่ จัดเรียงตามขนาดและสีสันให้สวยงาม เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ควรมีการติดป้ายบอกรายการสิ่งของที่จัดเก็บไว้ด้วย เก็บสิ่งของต่างๆให้เข้าที่ทุกครั้งหลังการใช้งาน และหมั่นทำความสะอาดอยู่เสมอจนเป็นนิสัย การจัดระเบียบความเป็นอยู่ การจัดระเบียบความเป็นอยู่ นอกจากบาตรและจีวร ซึ่งเป็นอัฐบริขารของพระภิกษุแล้ว ยังมีสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการอบรม จะต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อฝึกความมีวินัยในการใช้สอยปัจจัยสี่ของพระภิกษุ ให้เป็นผู้มีนิสัยมักน้อย สันโดษ โดยแบ่งเป็นสองส่วนคือ การจัดสิ่งของภายในกล่องเก็บอัฐบริขาร และที่อยู่ภายนอกกล่อง โดยที่อัฐบริขารและสิ่งของเครื่องใช้ที่จะต้องจัดเก็บไว้ภายในกล่องมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง จีวรครองหรืออาศัยหนึ่งผืน สอง สังฆติหนึ่งผืน สาม สบงครองหรืออาศัยและอังสะอย่างละหนึ่งผืน สี่ ผ้ารัดอกและผ้ารับประเคนอย่างละหนึ่งผืน ห้า ผ้าห่มหนึ่งผืน หก หนังสือสวดมนต์ฉบับธรรมทายาทหนึ่งเล่ม เจ็ด สมุดบันทึกธรรมะและคู่มือธรรมทายาทอย่างละหนึ่งเล่ม แปด ช้อนส้อม พร้อมซอง เก้า ด้ามมีดโกนและปากกา สิบ ยาประจำตัว ยารักษาโรคและยากันยุง สิ่งของที่จะต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบภายนอกกล่องคือ หนึ่ง กระบอกน้ำ สอง ผ้าพลาสติกสีขาว สาม เสื่อพับสำหรับปูนอน สี่ แผ่นฟองน้ำรองนอน ห้า บาตร ฝาบาตร และสลกบาตร รวมเป็นหนึ่งชุด เริ่มต้นด้วยการจัดของภายในกล่อง โดยมีหลักการว่า ถ้าชิ้นไหนต้องใช้ก่อนหรือใช้บ่อยๆ ให้อยู่ด้านบน และเรียงลำดับไปจากชิ้นใหญ่อยู่ล่าง เรียงลำดับไปหาชิ้นเล็กอยู่ด้านบน ทำอย่างนี้เพื่อฝึกให้มีใจละเอียด เรียงก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา พาสบายใจ ว่าแล้วเราก็พับสังฆติและจีวรก่อน โดยเบื้องต้นให้พับสังฆติและจีวรในแบบพร้อมใช้ จากนั้นก็พับเข้ากลางแบบสามส่วนดังตัวอย่าง วางสังฆติลงในกล่องด้านซ้ายก่อน ตามด้วยจีวร พับสบงเข้ากลางดังตัวอย่าง และพับสามส่วนอีกครั้ง แล้ววางลงไปเป็นชิ้นที่สาม พับอังสะโดยให้พับส่วนที่เป็นบ่าซ้ายก่อน ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างที่เห็น หลังจากนั้นพับเข้ากลาง และพับครึ่งอีกครั้ง วางอังสะลงในกล่องเป็นชิ้นที่สี่ ต่อไปเป็นผ้ารัดอกและผ้ารับประเคน เป็นอย่างที่ห้าและหกตามลำดับ โดยให้พับเข้ากลางเช่นกัน มาที่ฝั่งขวามือภายในกล่อง สิ่งแรกที่ต้องวางลงไปคือผ้าห่ม ซึ่งต้องพับเข้ากลางให้ได้ขนาดพอดีแล้ววางลงไป ตามด้วยสมุดบันทึกธรรมะและคู่มือธรรมทายาท โดยสมุดบันทึกธรรมะให้วางลงไปก่อน ตามด้วยคู่มือธรรมทายาท วางทับกันให้ชิดมุมขวา หนังสือสวดมนต์ฉบับธรรมทายาทวางลงไปเป็นชิ้นที่สี่ เพราะเราจะต้องเคารพต่อพระรัตนตรัยโดยการไม่วางสิ่งของใดๆทับรูปภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นเป็นช้อนและส้อมให้วางไว้ในซอง ตามด้วยปากกาและด้ามมีดโกน ยาประจำตัวและยากันยุง และวางลงไปเป็นชิ้นที่ห้าตามลำดับ สิ่งของที่ต้องจัดไว้ภายนอกกล่องจัดเก็บอัฐบริขาร ให้พับเสื่อและม้วนเก็บฟองน้ำปูรองนอน แล้วใช้ยางรัดทั้งสองด้านหัวท้ายดังตัวอย่าง ตามด้วยพับผ้าพลาสติกให้พับเข้ากลาง หลังจากนั้นจัดวางสิ่งของข้างกล่อง โดยให้ผ้าพลาสติกอยู่ด้านล่าง เสื่ออยู่ด้านบน ฟองน้ำปูรองนอนที่ม้วนแล้ววางไว้หลังกล่อง ชุดบาตรพร้อมขาตั้งวางไว้บนเสื่อกระบอกน้ำวางไว้ฝั่งขวามือดังตัวอย่าง เพียงเท่านี้เราก็สามารถฝึกฝนอบรมตนเองให้มีความละเอียดละออโดยอาศัยการจัดเก็บข้าวของเครื่องอัฐบริขารและปัจจัยสี่ ฝึกจัดเก็บแบบนี้เป็นประจำทุกวันตลอดการอบรม ใจจะคุ้นเคยกับความมีระเบียบ นอกจากจะส่งผลให้การปฏิบัติธรรมมีความก้าวหน้าแล้ว ยังจะทำให้เรามีนิสัยที่ดีติดตัวไป เป็นต้นบุญต้นแบบที่งดงามแก่พุทธศาสนิกชนและชาวโลกสืบไป หลักการพับ ในการพับสิ่งต่างๆให้เรียบร้อยสวยงามตามหลักวัฒนธรรมชาวพุทธนั้น มีหลักที่ต้องคำนึงถึงอยู่เสมอ สองประการที่ใช้ในการประกอบกันคือ หนึ่ง พับเข้ากลาง คือการพับให้ชายผ้าเข้าไปอยู่ในแนวกลาง วิธีการพับเช่นนี้ คุณยายท่านสอนว่า เป็นการพับที่เรียบร้อยที่สุด เพราะผ้าบางผืนมีชายไม่สม่ำเสมอ เมื่อพับเสร็จแล้วก็จะได้ผ้าที่เก็บมุมเรียบร้อยสวยงาม สามารถปรับผ้าที่พับให้มีขนาดเท่าๆกัน นำมาจัดเรียงไว้ได้อย่างเป็นระเบียบ ที่สำคัญในขณะที่พับก็ให้น้อมใจของเราเข้าสู่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไปด้วย สอง พับไม่ให้เสียรูปทรง หมายถึง การพับเพื่อรักษาสิ่งที่เราจะพับให้คงสภาพดี มีอายุการใช้งานได้นาน โดยไม่เสียรูปทรง วิธีพับผ้าผืนใหญ่ผ้าห่ม จับผ้าแนวยาวแล้วพับเข้าหากัน รีดให้ผ้าเรียบตึง พับทบในแนวเดิมอีกครั้ง รีดผ้าให้เรียบตึง แบ่งผ้าเป็นสี่ส่วน ในแนวยาวแล้วพับเข้ามาหาในแนวกลาง พับผ้าทบเข้าหากัน จะได้ผ้าผืนสี่เหลี่ยมที่เก็บชายผ้าเรียบร้อยสวยงาม วิธีพับผ้าผืนเล็ก จับผ้าในแนวยาวแล้วพับเข้าหากัน พับทบในแนวเดิมอีกครั้ง รีดผ้าให้เรียบตึง แบ่งผ้าเป็นสามส่วน ในแนวยาวและพับเข้ามาหา วิธีพับกล่องปานะ เก็บหลอดเข้าไปในกล่องปานะ แกะมุมกล่องด้านข้างแล้วดึงขึ้นทั้งสองข้าง บีบให้กล่องแบน พับก้นกล่องให้ขึ้นมาแนบกับตัวกล่อง พับด้านข้างของกล่องเข้าหากันไปทางด้านตรงข้ามกับก้นกล่อง พับปลายกล่องด้านบนลงมาสอดในระหว่างก้นกล่องกับตัวกล่อง บีบกล่องให้แบนเรียบร้อย ซึ่งจะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะประเภทของกล่องปานะลงได้ถึง ห้า เท่า วิธีพับถุงหูหิ้ว รีดถุงหูหิ้วให้แบนเรียบ พับด้านข้างถุงตามแนวยาวเข้าหากัน แล้วรีดถุงให้เรียบ พับถุงตามแนวยาวเข้าหากันอีกครั้ง พับถุงจากด้านล่างให้เป็นสามเหลี่ยม และพับขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงด้านบน นำปลายถุงด้านบนสอดลงมาด้านล่าง จัดให้เรียบร้อย